ครับผมพี่น้องมาแล้วครับมาต่อจากคลิปที่แล้วครับ คลิปนี้ผมจะลงหลักหน่วยบน8ตัวให้พี่น้องเป็นสูตรที่4นะพี่น้องสูตรนี้เป็นสูตรที่4สูตรนี้สถิติย้อนหลังกับผิดที่หนึ่งคือกันครับผิดหนึ่งครั้งที่ผิดอยู่ประมาณช่วง น่าจะเป็นเดือนเมษาหรือพฤษภาแหละผมกับประมาณใจให้พี่น้องลองไปเฮ็ดย้อนหลังมาด้วยครับเด้อ นะครับก็ ไปเบิ่งเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา <laughs> ครับมาแล้วครับพี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยบน8ตัวสูตรที่4ครับสถิติย้อนหลัง1ปีผิด1ครั้งครับพี่น้อง สูตรนี้ก็ถือว่าผมก็ว่ามันเดินดีดอกมันผิดอยู่ประมาณช่วงที่ต้นปีแหละประมาณเดือนเมษาหรือว่าเดือนพฤษภาแหละผมบ่มั่นใจครับให้พี่น้องไปคำนวณเบิ่งไอ้ผมที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแค่2งวดติดนะครับนี่คืองวดวันที่16กุมภาพันธ์และ1มีนาคมนะครับโดยผมสิเอางวดวันที่1กุมภาพันธ์62เนี่ยมาเป็นงวดแรกเป็นงวดคำนวณนะครับ เพราะว่าการเฮ็ดไอ้ย้อนหลายอันหลายมันสีคลิปยาวนะครับน้องพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องลุยเลยครับ ไม่ต้องเว้าพูดพร่ำทำเพลงอย่างมากมายครับสูตรนี้เป็นผมจะใส่ ผมจะใช้ เรื่องบอกไปเลขที่มาตั้งนี่ต้องบอกทุกคลิปครับเดี๋ยวสิงงนะเลขที่ผมมาตั้งนี่คือ3ตัวบนนะครับนี่คือหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยนะครับนี่คือเลขบนเด้อพี่น้อง สูตรนี้ผมจะใส่เลข ทั้งหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยทั้ง3ตัวนี่บวกกันเลยครับบวกกันเลยบวกกันได้เท่าไหร่ก็เอาผลลัพธ์มาตั้งหมดนี้เด้อพี่น้อง ผมก็จะเอา1บวก3แล้วก็มาบวก4ครับ1บวก3 3บวก4 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8เป็น8เนาะพี่น้องเนาะ เป็น8วันนี้พอได้8แล้วปุ๊บ บัดที่นี่ให้เดินหน้าไปอีก4หลักพี่น้องให้เดินหน้าไปอีก4หลักครับหรือว่า4แต้ม ก็ได้ครับเรียกจะสิอื่นเอา8ก็เป็น9เป็น0 9 0แล้วก็เป็น1เป็น2นี่ครับเดินหน้าไปอีก4หลักนี่ครับ4หลัก4พอเดินหน้าได้4หลักแล้วปุ๊บบัดนี้มันหอด2บ่บัดนี้เอา2บวก2พี่น้อง2บวก2ครับ2บวก2นี่4เขียน4ตรงนี้ครับ พอได้4แล้วปุ๊บบัดนี้เอา4บวก2อีกครับ4บวก2ได้เท่าไหร่พี่น้อง4 5 6ได้6เขียน6ลงไปนี่ พอได้6ปุ๊บแล้วก็ให้เพิ่มอีกเพิ่มเลข1หลักครับก็คือได้เกตครับพี่น้อง มันก็สิเป็นทั้งหมด8ตัวเนาะนี่เห็นบ่นี่1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวครับวันนี้ไปเบิ่งหลักหน่วยบน งวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับเลขบนออก8 2 4หลักหน่วยบนคือ4ครับนี่มันก็เข้าเลข4ตัวนี้ครับพี่น้องก็ถือครับถือ วันนี้เฮ็ดงวดต่อไปเลยครับก็คือเอาครับคือว่าเอาหลักร้อยบวกหลัก10บวกหลักหน่วยบวกกันทั้งหมดเลยเลข3ตัวนี่ครับเอา8บวก2แสดงพี่น้อง8บวก2ได้10เนาะ วันนี้10บวก4ก็ได้14เอา4ได้พี่น้องเอาตัวหลังครับตัวหน้าบ่เอาครับเอาเขียน4ลงไปนี่ปึ๊บมากไปหน่อยก่อนเนาะ มันจะได้เป็นจุดเด่นจังหน่อยตัวที่มาตั้งนะมันนี่เพิ่มอีก4หลักครับแบบข้างบนเลยครับเพิ่มเลขอีก4หลักเลขเลี่ยงเลยครับพี่น้องก็เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8นะครับครบ4หลักแล้วปุ๊บก็เอาตัวท้ายนี่ก็คือ8เอา8บวก2มาที่นี่8บวก2ก็ได้10ก็ตัดตัวหน้าทิ้งเอาแต่เลข0ครับได้10นะวันนี้ก็เอา0บวก2อีกพี่น้อง เอา0บวก2ใช่ครับก็ได้2แล้วเนาะพอ0มันไม่มีค่าครับก็ได้2พอได้2แล้วก็เพิ่มอีก1แต้มหรือว่า1หลักเป็น3ครับพี่น้อง สิได้เลขทั้งหมด8ตัวคือเก่าครับมันนี่ไปเบิ่งงวดวันที่1มีนาคม62งวดล่าสุดที่ออกไปเมื่อกี้ครับมันออกเลขบนออก650ครับพี่น้องไปเบิ่งว่าหลักหน่วยบนมันมีอย่างคือ0ครับนี่คือ0มันก็เข้า0ตัวนี้พอดีครับพี่น้องนี่ครับโอเคถือ ครับทีนี้ผมเฮ็ดไอ้งวดล่าสุดเลยพี่น้อง ทุกคนรู้เร็วเนาะ ก็คือเก่าครับเอาหลักร้อยบวกหลัก10บวกหลักหน่วยครับก็คือ6บวก5บวก0นั่นเอง6บวก5ได้11ครับพี่น้อง0มันมีค่า ก็ได้11เนาะก็ได้11ก็ตัดเลขตัวหน้าทิ้งก็เหลือแค่1ตัวเดียวครับก็เขียน1ลงไปจังซี่ปึ๊บ มาที่นี่ ก็เพิ่มมาอีก4หลักคือเก่าครับ1ก็เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5นี่ครับ มันนี่พ่อหาปุ๊บก็เอาหาบวก2ครับพี่น้อง5บวก2เท่าไหร่ครับ5 6 7ได้7เขียน7ไปครับ วันนี้เอา7บวก2อีก7 8 9อันนี้9ที่นี่9วันนี้เพิ่มอีกเลขอีกหลักหนึ่งครับก็คือเลข0นั่นเอง9ก็คือ0ครับต่อไป ก็ได้เลขทั้งหมด8ตัวครับนี่3 4 5 6 7 8โอเคนี่ครับ บุ้งกลมไปก่อนจืดจึกนี่ ผมก็ได้เขียน ครับไปรอลุ้นกันงวดวันที่16มีนาคม62เนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นกันเบิ่งว่า มันสิมี1ใน8ตัวนี่สิไปเข้าหลักหน่วยงวดนี้บ่นะครับหลักหน่วยเลขบนนะครับไปรอลุ้นกันเบิ่งเอาพี่น้องนี่ผมลงให้ครบเด้อครับเด้ออันนี้คือสูตรที่4พี่น้องลงให้ครบแล้วมาที่นี่วิธีการคัดก็บ่ยากพี่น้องเลขหลายตัวนี่มันง่ายครับมันบ่ยากเลย เจ้าก็เอาสูตรที่4ไปส้นกับสูตรที่3สูตรที่2สูตรที่1ที่ผมลงให้อ่ะก้อนหน้านะครับเอา4สูตรมาส้นกันมันสิเหลือเลขบ่กี่ตัวเองครับคันสูตรมันเข้านี่เข้าจาก3สูตรนี่ก็ถือครับ หรือว่าเขาจะ2สูตรหรือ2สูตรนี่ก็ยังคัดถือได้พี่น้องเรียกก็ยังเข้าเก่านะครับคันคัดเป็นนะ ครับพี่น้องก็โอเคครับผม ครับ <laughs> โอ้ก็เว่าไปยังไว้เลยพี่น้องปันจรวดเลยแหละตุ๊ดๆเลยครับบ่ทราบบ่ได้เดี๋ยวคลิปสิยาวเป็นยังดอกครับมันสิยาวครับคลิปยาวมันสิน่าเบื่อในการรับชมนะครับ อย่าไปลีลาการเว้าเว้ามันปุ๊บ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 เลยนะพี่น้องครับเว้าหูเรื่องไปเลยครับบ่ต้องไป เอานั่นเอานี่อยู่หันยกแม่น้ำตั้งหาครับผมบ่มักผมมักรวดเร็วทันใจครับ กายพี่น้องไปลองคำนวณมันเด้อพี่น้องเด้อลองเอาไปจับคู่ชนดู สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4นี่รวมแล้วมันเป็น4สูตรเลยครับนี่สูตรหลักหน่วยบนนะ4สูตรนะครับ ไปลองกันเบิ่งครับพี่น้อง กะ บอกจะน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กับสูตรหวยมันกับผมย้ำผมมักย้ำครับต้องย้ำครับนี่สูตรหวยมันเป็นเพียงแค่การคำนวณนะพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่มีอย่างแน่นอนครับมีสูตรหวยมันสิมีผิดมีถูกมีหลุดมีเข้าครับมันเป็นเรื่องปกติครับคัน มันบ่เข้าก็อย่าเสียใจเด้อพี่น้องก็ให้ถือว่าเฮ็ด ม้วนๆไปครับ เพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องเฮ็ดเป็นเพื่อเป็นแนวทางที่เราจะไปคัดหาตัวเลขเพื่อจะเอาไปลงทุนซื้อลอตเตอรี่จัก แพ็คสองแพ็ค <laughs> ก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับคลิปนี้ก็ ผมก็ขออวยพรให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองโชคดีโชคดีมีชัยครับ ขอเฮงๆในพี่น้องเด้อครับเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ